สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณเคนะครับผมเรามาพบกับเกม palworld กันอีกเช่นเคย EP นี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาเดินเล่นเรื่อยๆไปเปื่อยๆนะครับผมซึ่งเราอยากจะไปลองตีบอสหลายๆตัว ผมอยากจะไปฟาร์มหาเขาเรียกอะไร blueprint craft ชุดนะครับผมซึ่งผมได้ไปฟาร์มมานิดๆหน่อยๆนะครับเนี่ยผมได้ชุดกันร้อนกันหนาวขั้นสูงสุดเป็นสี Legendary สีเหลืองเนาะท่านผู้ชมก็เดี๋ยวคือตอนช่วงนี้ก็คือเดี๋ยวอยากจะลองเอาน้องไก่ที่ทำไปคลิปเทคนิคแนะนำ Pal คลิปที่แล้วไปลองตีด้วยนะครับผมน้องไก่ระเบิดของเรานั่นเองนะครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเอา Pal ในตัวเราออกไปสักตัวหนึ่งอนุบิสที่เราไม่น่าจะได้ใช้เพราะว่าเราอัพเป็น4ดาวมาจากที่คลิป short ท่านผู้ชมอาจจะเคยเห็นเนาะ ผมได้อัพมาเอาไว้น้องเอาไว้ทำงานอย่างเดียวนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราจะเอาน้องออกไปก่อนนะครับผมท่านผู้ชม ซึ่ง เราจะไม่ไปตีLegendary ตัวสองพี่น้องที่ทะเลทรายนะครับผมเพราะเราได้ชุดคาบเหลือง Legendary มาแล้วทั้งสองตัวเลยนะครับผมท่านผู้ชม แต่หลักๆ เดี๋ยวเราจะไปตีตัวนี้ เดี๋ยวก่อนนะเอาตัวนี้ออกก่อนโอเคเราไม่ใช้ ผมเอาไปไว้ไหนท่านผู้ชมเอ่ย เดี๋ยวก่อนนะอ๋ออยู่หน้านี้ โอเค ตัวนี้ก็ยังจะไม่เอาไปดีกว่า เพราะว่าอัพดาวเขายังน้อยอยู่เนาะ เดี๋ยวเราเอาตัวนี้ไว้ด้วย เดี๋ยวเราจะเอาไก่ไปหนึ่งตัวน้องไก่ของเรานั่นเอง ซึ่งน้องไก่ของเรา OP มากๆนะครับผมท่านผู้ชม คือน้องไก่เขาตีแรงมาก โอเค ไหนเอ่ย โอเค ตัวนี้ skill เขาไม่ค่อยดีนะท่านผู้ชม มี skill ตีแรงกับ skill วิ่งเร็วแค่อันเดียวนะ ผมไม่ได้ผสมพันธุ์หรือหาเป็น skill ตีแรงที่ดีกว่านี้นะ แต่หลักๆ คือผมอัพอย่างที่บอกไปจากคลิปที่แล้วเนาะที่ผมอัพattack ของเขาเต็มละattack 30%เลยนะ แล้วก็ตอนนี้เขาก็4ดาวด้วยเนาะ แล้วก็มีเพิ่มForest skill เหลืองนี่ก็คือ อันนี้ได้มาอีก20-30%เลยเหมือนกัน โอเค หลักๆ เราก็น่าจะเซตแล้ว เดี๋ยวเราเตรียมเนาะ โอเค เรามีบอลแล้วเนาะ มีบอลอันนี้เราจะไม่ใช้ เราจะเปลี่ยนเป็นอันนี้ เพราะเราไม่ได้ craft ของเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันที่ ม้าน้ำแข็งกันเลยดีกว่าท่านผู้ชม ผมย้ายPal block จากตรงนี้มาเป็นตรงนี้แล้วเพราะว่าเราจะต้องการ ส่วนที่เป็นหมวกเนาะกันหนาวนะครับผม กันหนาวหรืออะไรสักอย่างเนี่ยน่าจะเป็นหมวกธรรมดาแหละท่านผู้ชมเป็นแบบนี้ แต่เราอยากจะได้สีเหลืองเนาะ หมวกรู้สึกว่าจะไม่มีแยกกันหนาวกันอะไรนะครับผมท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวก็เราจะเอาตัวอื่นช่วยตีด้วยนะท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าเอาน้องไก่ตัวเดียวนะ เราจะเอาตัว ตัวนี้ตีก่อนแล้วก็เอาน้องไก่ตีเจ็ตแล้วก็ตีอะไรเงี้ยสลับสลับกันไปนะท่านผู้ชม หลักๆ เราก็จะชนกับเขาไปเลยนะท่านผู้ชมไม่คือไม่ได้มีเทคนิคอะไรมากมายเพราะเราเลเวลสูงแล้ว ค่อนข้างจะไม่มีปัญหาอะไรนะ ผมคิดว่านะผมตีเขาบ่อยแล้ว โอเคจัดไปหนึ่งดอก ดอกแรก ไป เอ้ยโดนกำจัดจุดอ่อนซะแล้วโอ้โหเดี๋ยว มา โอเค skill ที่3เสร็จก็ปล่อยให้เขาลงเดี๋ยวเขาก็จะยิงอีก เขาจะยิงเองอีกชุดหนึ่งนะครับผมท่านผู้ชมนะเห็นปะโอ้โหของเราสี่ดาวมาท่านผู้ชมดูเลือดกี่เลือดมาเพกาซัสนี่คือยุบเป็นน้ำเลยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวนี่โอเคเราจะเรียกเขากลับมาก่อนนะ ก็เดี๋ยวเราจะเอาน้องไก่มาด้วยเอาเร็ว ไปบินหนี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  บินหนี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 เดี๋ยวเราจะเอาน้องไก่เรายิงนะท่านผู้ชมนะ ปุ้งเอ้ยไม่โดน อุ้ยโอ้โหโอ้โหเฉียวเอามาไปไหน เอ้ย <laughs> น้องไก่ยิงกระเด็นท่านผู้ชมน้องไก่เขาฮามากเลยนะ นี่โอ้โห โอ้โห ปุ้งนี่โดนหน่อยนึงโดนหน่อยนึงไหนล่ะม้าไปไหน นี่กระเด็นโอ้โหยิงแรงขนาด อุ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว เฟี้ยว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 อุ้ยยังดีนะเราหลบ skill ปีกเขาได้นะเนี่ย ไหนล่ะเขาอยู่ไหน เฮ้ยหลบ ยิงไม่ถึง เฮ้ยมานี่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 เจ้าหนูมานี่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 อย่าไปอย่าไปอย่าไปกลับมาก่อนอุ้ยน้องอุ้ยโอ้โหน้องจะระเบิดนะ น้องจะพีชีพมานี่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 โอ้โหอ่ะปล่อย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 เพราะว่ารู้สึกว่าเราจะยิงไข่ครบกำหนดแล้วท่านผู้ชมโอ้โหน้องเราโดนล่อซะแล้ว อ่ะไม่เป็นไรเอาเจ็ตดากอนมาต่อ โอ้โห ให้น้องเจ็ตดากอนเรายิงไปก่อนนะ มาขี่มาขี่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 มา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 ลบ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  อย่างนี้ก็เจอสีหัวทิ่มหัวทิ่ม เจอหัวทิ่มหัวทิ่มเราจะ หัวทิ่มไป เอาไปสักลูกสิลูกเนี้ยระหว่างหัวทิ่มเนี่ย โอ้โหหลบไม่ทัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าแจกไป เอ้ยลบไม่ได้กินหรอกไอ้หนู เดี๋ยวเราจะไปล่าเจ็ตดากอนนะท่านผู้ชมเพราะว่าเราก็ยังจะต้องการของที่จาก ใบบูปินจากเขาด้วยนะท่านผู้ชมนะ ผมไม่ค่อยได้เล่นเยอะนะครับช่วงนี้ก็คือมาเล่นก็แค่มาหาตีบอสอะไรมาผสมพันธุ์เก็บไข่แล้วก็อัพดาวไปเฉยๆนะท่านผู้ชมช่วงนี้เพราะว่ามันจะเริ่มตันแล้วอย่างที่บอกไปแจ้งไปคลิปก่อนๆนะก็คืออาจจะไม่มีลงบ้างนานๆทีตอนเช็คนึกคอนเทนต์ไม่ออกนะผมช่วงนี้ก็เลยอ่ะก็เดี๋ยวมาลงตีลบบอสหาอะไรล่าอะไรนิดๆหน่อยๆไปเรื่อยๆเปื่อยๆนะเอาตัวเกรียนๆอย่างน้องกงน้องไก่มาเล่นมั่งอะไรบ้างนะท่านผู้ชมนะคือเขาก็สนุกดีเหมือนกันนะท่านผู้ชมระหว่างที่เรารอให้เกมของเขาอัปเดตเป็นเวอร์ชั่นใหม่หรือมีตัวใหม่มาเพิ่มมาอย่างเงี้ยมี ระบบเข้ามาใหม่ระบบ PVP อะไรเงี้ยครับเดี๋ยวเราก็ค่อยกลับมาทำคลิปเพิ่มนะถ้าเขามีเพิ่มอย่างนี้นะแต่ตอนนี้เราก็จะมาเล่นไปนานๆทีก็จะมีคลิปอื่นแทรกมั่งเกมอื่นนะครับผมท่านผู้ชมนะ ท่านผู้ชมอาจจะเห็นในช่องบ้างแล้วนะมีคัพโทเปียอะไรอย่างนี้ ก็เดี๋ยวจะลงเกมอื่นเพิ่มให้มั่งนะนิดๆหน่อยๆตอนนี้เราก็ยังเล่นไปนิดๆหน่อยๆนะไม่ได้เล่นเยอะ อาจจะมีเล่นหลังไมค์บ้างอะไรบ้างแต่พอเบื่อก็ไปเล่นเกมอื่นนะท่านผู้ชมเนาะ โอเค เดี๋ยวอีกสัก 2-3 ทีก่อน เดี๋ยวน้องตายเดี๋ยวน้องตาย เดี๋ยวเราจะจับ ก็จะจับน้องไปนะครับผมเอาตัวไปอัพดาวหรือเอาตัวไปชำแหละก็ได้นะเราก็จะมีสิทธิ์ได้อีกรอบหนึ่ง โอเคไป เอาไปชำแหละได้แล้วเราเขาก็จะได้มีโอกาสได้บูปินด้วยนะ โอเคโอ้โห มันชอบแช่แข็งแล้วเนี่ยมันติดยากจริงๆเลยเนี่ย ยังจะยิงอีกนะ ติดไหมเนี่ยติดไหมเนี่ยติดไหมเนี่ยขอบูปินหมวกเธอติดแล้ว โอ้ไม่ได้อีกแล้วท่านผู้ชม เอ้ย จะบ้าตายโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันตรง Jet Dragon นะเดี๋ยวเราเอาน้องไก่เราไปฮิวให้เติมเลือดเขาเต็มอีกสักนิดหนึ่งก่อนนะเดี๋ยวเราไปเจอกันตรง Jet Dragon นะท่านผู้ชมนะ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เรามาอยู่ตรงที่ Jet Dragon เขาเกิดแล้วนะผมท่านผู้ชม หลักๆคือเดี๋ยวเราจะเปิดด้วย น้องไก่เราดีกว่านะท่านผู้ชมนะเราจะดูกันว่าจากเลือด 11,000 เนี่ย น้องไก่เราจะทำ damage ได้เท่าไหร่นะเราจะเอา skill ยิงไข่ด้วยเอ่ย แล้วก็จะเป็น skill เขาเรียกอะไร skill ระเบิดตัวเองของน้องด้วยนะจะดูซิว่าน้องจะทำอะไรได้บ้าง damage ได้ขนาดไหนนะท่านผู้ชมนะ โอเคไอ้หนูมาแล้วมาแล้ว โอเคมาระเบิดไข่มา โอเคโอ้โหน้องไก่เขาก็มีเล็บไปเกี่ยวกับเล็บเหยี่ยวนู้นนะ เท่ดี ไหนอยู่ไหนเมื่อกี้อยู่แถวๆนี้นี่นา หรือเราหาไม่เจอ เขาไปอยู่ตรงไหนอะอ๋อเขาไปฝั่งนู้นโอ้โหท่านผู้ชม ไอ้นี่มันก็บินว่อนไปทั่วเลยนะ ยิง ยิงโอ้โห damage ใช้ได้แล้วนะเนี่ย Jet Dragon ยังต้องยอมมาสยบอะคิดดูกระโดดกระโดดกระโดด กระโดดโอ้โหได้หลายพันเลยนะนี่เฮ้ย อ่ะเดี๋ยวให้น้องเราระเบิดนะท่านผู้ชมนะ ไป อุ้ยมาเรียบร้อย โอเคตัวแรกผ่านไป เดี๋ยวเอาม้าไปก่อน อุ้ยโดนไฟเผาแล้วโดนมัวแต่เปลี่ยนม่อนอยู่นะท่านผู้ชมนะ โอเคเอาไปกระซัดเราไปก่อนอุ้ยมันไม่ยากอยู่แล้วมันชิวๆอยู่แล้วโอ้โหเลือดเลือดเลือดโดนไฟเผา ระหว่างนี้อย่าจะโดนโจมตีเดี๋ยวเราตายนะท่านผู้ชมนะ โอเคกลับมาก่อนลูกกลับไปกลับไปอีกทีนึงไม่อยากให้มันโดนไฟนะพอมาเขาจะแพ้ไฟนะท่านผู้ชมครับเป็นน้ำแข็งเขาจะแพ้ไฟ โอเคเดี๋ยวเราให้น้องม้าเราจัดการไปเนาะน่าจะได้สักครึ่งทางหนึ่งก็ยังดีเฮ้ยเดี๋ยวไอ้น้องม้าตามมาทางนี้ โอ้ยไอ้เจตากอนมันมามันตามผมนะครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราเรียกเจตากอนเรามานะ เฮ้ยลบ ลบ เอ้ยมันจะไปยิงทางนี้ทำไมเดี๋ยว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  ไอ้เจตากอนเรามันไม่มาให้เราขี่ท่านผู้ชมนะ มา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 โอเคโอ้โหโดนไฟมาเลยเชียว ว่าต่างคนต่างโดนไฟนี่นะหลังนี้ก็แจ่มสิครับพี่น้อง รับรองระวังล้มใช่ไหมเอาไปสักหนึ่งดอกอู้ชิลแล้วจับเขาด้วยนะเดี๋ยวจะเอาเข้าไป ชำแหละหลังไมค์นะท่านผู้ชมมันอาจจะดูโหดร้ายนิดนึงนะแต่มันทำให้เรามีโอกาสได้บูปินเพิ่มนะบูปินอันนี้นะครับผมเขาจะเป็นบูปินบาซูก้านะครับผมท่านผู้ชมเป็นแบบนี้บาซูก้าอันนี้ได้เป็นสีเหลืองนะท่านผู้ชมนะ มันน่าสนใจมากท่านผู้ชม damage มันจะอลังการมากนะผมไม่ค่อยได้ใช้บาซูก้าแล้วตอนนี้เพราะว่าต้องใช้น้องๆนี่เขาตีจะไวกว่านะท่านผู้ชมนะแต่บาซูก้าบางทีก็จะเราถ้าน้องๆ skill เขายังรีอยู่เราก็จะใช้สู้ได้เหมือนกันนะแต่ถ้าเป็นสีเหลืองก็จะ damage เวอร์วังอลังการมากกว่านี้เยอะเลย ก็หลักๆก็คือประมาณนี้มาหาพวกบูปินเล่นๆไปนานๆทีนะท่านผู้ชมนะ แต่จะมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูเรื่อยๆนะท่านผู้ชมเพราะว่าเกมนี้เขาก็ยังน่าเล่นอยู่เหมือนเดิมนะภาพเขาสวยอะไรอย่างนี้นะ เฮ้ยไอ้นี่ไอ้เจ้านี่มันกัดไม่ปล่อยท่านผู้ชมนะ ไม่ต้องโอ้ยโอ้โหมันปล่อยทันด้วยเว้ย อุตส่าห์รีบยิงแล้วนะเนี่ย ไปลูกที่จะตายไหมเนี่ยไม่ตายใช่ไหมโอ้ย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 เลือดยุบเยอะไม่อยากให้น้องโอ้ยโอ้โหยังเฉียวเฉียว โอเคยิงไปก่อนเรื่อยๆต่อเอ้ยเอาโดนด้วยเหรอโอ้ดีมาก มันติดต้นไม้ โอเคเอาเจ็ดสัก300-400เดี๋ยวเราจะจับเขานะเราพอจะมีบอลหรือโอ้โหไอ้ต้นไม้นี่มันเกะกะจะละเกิน อีกสักสองดอก โอ้ยไม่โดนโอ้ยทำไมปลาพลาดวะ เฮ้ย ติดแล้วอย่างเงี้ยติดแล้วอย่างเงี้ยเฮ้ยเอา เฮ้ดื้อดื้อดื้อ เดี๋ยว ยิงอีกสักดอกสิเสยเสย ดื้อดีนัก ยิงอีกสักดอกดื้อ ดื้อใช่ไหมไม่ยอมให้จับหรือยิงไม่ได้นะเดี๋ยวเขาตาย เอ้าเอ้ยมันหลบไอ้นี่นี่มันร้ายกาจเอ้านี่มันหลบบอลเราดีๆนะครับผมท่านผู้ชมเนี่ยมันหลบมา2 ลูก3 ลูกแล้ว อุ้ย เฮ้ย มึงไอ้นี่นี่เจ้านี่นี่ มันไม่ยอมให้จับนะครับผมได้ยิงอีกทีเนี่ยเขาตาย เฮ้ย เอ้ยมันเหมือนปิกาจูหรือเปล่าวะเนี่ยทำไมมันดื้อขนาดนี้ เอ้ย แล้วบอลกี่ลูกพอได้อยู่14 ลูกน่าจะติดเลยแหละท่านผู้ชม ไม่ได้ทำไปครับไม่ได้ครับบอลเพิ่มมานานแล้วโอ้เรียบร้อย โอ้ยไม่ได้ท่านผู้ชม เอ้ย โอเคเดี๋ยวเราไปตีกันอีกหนึ่งตัวนะท่านผู้ชมผมจะไปตีนี่บัสมุดนะ อันนี้เขาจะ drop เป็นเขาเรียกอะไรล่ะ เขาจะ drop เป็น blueprint ของอันนี้อัสตาไรเฟิลนะถ้าจำไม่ผิดนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราไปเจอกันตรงหน้าดันเลยเนาะ โอเคครับผมตอนนี้ท่านผู้ชมตอนนี้เรามาอยู่ตรงหน้าทางเข้าไปตีบาสมุดแล้วนะครับผมนี่ก็จะเป็นถ้ำน้อยๆนะครับผมนี่ตรงนี้เราผม mark ไว้แล้วด้วยนะ เนี่ยเราก็จะเข้าไปตีเขาตัวนี้เราจะไม่จับนะครับผมท่านผู้ชมเพราะว่าเราจับมาหลายตัวแล้วเอ๊ะเดี๋ยวเราจะจับดีเนาะโอเคจับก็ได้ครับท่านผู้ชมจับเขาเดี๋ยวเราเอาไปชำแหละแล้วก็มีโอกาสได้บูปินเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะอย่างที่บอกไป EP นี้ก็เราก็จะมาแบบมาอัปเดตนิดๆหน่อยๆนะว่าเราทำอะไรไปบ้างเราหาอะไรอยู่หรือเรากำลังเล่นอยู่หรือเปล่านะครับผมซึ่งก็ยังอย่างที่บอกก็คือก็เล่นอยู่นั่นแหละครับแต่อาจจะไม่ได้เล่นเยอะลงคลิปบ่อยเหมือนแต่ก่อนนะครับคอนเทนต์มันก็ตันๆเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ เราก็จะมาหาจับล่าบูปินเนี่ยเรื่อยๆเปื่อยๆนะผมก็ทำอยู่เรื่อยๆนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็จะได้เห็นบ้างว่าทำอะไรอยู่ เตรียมรอ patch ใหม่นะท่านผู้ชมนะเผื่อจะมี map ใหม่มาเพิ่มเอาอาวุธดีๆ แล้วก็มีผสมพันธุ์หลังไมค์ที่เห็นจากลงคลิปชงคลิป short นะครับผมเอาไปทำอัพดวงอัพดาวเรื่อยเปื่อย เฮ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยโดนตีเห็นมันมาแล้วหลบไม่ทันไม่ได้เตรียมตัวหลบ อุ้ย อีกสักหน่อยที่ สักเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิงไม่ได้ยิงไม่ได้เอาไปเลย legendary ไปเลย เอ้ยโอ้โหเอ้ย ไอ้นี่ยังจะหลบอีกนะโอ้โหเปอร์เซ็นต์จับนี่มันติดเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ต่างกับไอ้นี่เท่าไหร่เลยนะท่านผู้ชมพวกเจ็ด dragon นะเพราะว่า 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนกันเลยนะเนี่ยเขาเป็นระดับอะไร legendary หรือเปล่า โอ้โหไม่ได้ท่านผู้ชม อุ้ยตายแล้วเอ้าเดี๋ยวดู Assault Rifle อุ้ย เฮ้ยเปิดกล่องได้ไอ้นี้เป็นสีฟ้านะครับผมเป็น rare ก็คือดีแรงกว่านี้นิดนึงนะเอ้ยเดี๋ยวเราทำมาใช้ก่อนดีกว่าไหนๆเราก็หาอันสีเหลืองยังไม่ได้อยู่แล้วนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราทำมาเล่นดีกว่าท่านผู้ชม เดี๋ยวเราออกไปด้านนอกนะเนาะท่านผู้ชมเนาะ โอเคครับผมท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนดีกว่านะครับผมมาเล่นกันให้หายคิดถึงนะครับผมซึ่งจะบอกว่าเรายังไม่ได้เลิกเล่นนะครับผมซึ่งอาจจะอัพลงให้น้อยนิดนึงแต่อาจจะมีลงแวะมาลงอัพให้บ้างแล้วก็มีเกมอื่นแทรกนิดๆหน่อยๆนะครับท่านผู้ชม โอเคคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนดีกว่านะท่านผู้ชมหากท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับและ EP หน้าเรามาทำอะไรกันต่อแล้วพบกันนะครับผมสวัสดีครับ